ธรรมธาราบทที่สิบ หญิงสาวบนทางเปลี่ยว ดวงตาร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่เป็นเวลานานแล้วก็พูดขึ้นว่า ท่านเจ้าขาข้าเจ้าอยากตายข้าเจ้าไม่อยากอยู่เป็นคนอีกต่อไป ข้าเจ้าคงได้ทำกรรมชั่วไว้ในชาติก่อนจึงถูกเขาหลอกลวง ถูกเขาทำลายจนหมดค่าหมดราคาอย่างนี้ข้าเจ้าอายพ่อแม่พี่น้องอายชาวบ้าน ไม่อยากอยู่ดูหน้าใครอีกต่อไป หัวใจของข้าเจ้าเต็มแน่นไปด้วยทุกข์มันทารุณโหดร้ายเหลือเกินข้าเจ้าทนต่อไปไม่ไหวแล้ว ดวงตาเอ๋ยอาตมาบอกแล้วแต่แรกว่าจะไม่ห้ามปรามเธอจะปล่อยให้เธอตายตามประสงค์ แต่ก่อนที่เธอจะตายอาตมาอยากจะฟังเรื่องราวของเธอเสียก่อน เล่าเรื่องของเธอให้จบก่อนเถิดแล้วค่อยตายคงไม่กินเวลานานนักหรอก อย่างมากก็หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเวลาเพียงชั่วโมงเดียวเธอจะสละให้เราไม่ได้หรือ ถ้าเธอตายไปเราจะไม่มีโอกาสได้สนทนากับเธออีกเลยจนตลอดชาติ นึกว่าเห็นแก่พ่อแม่เห็นแก่น้องและอาตมาด้วยเถิด ดวงตานั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็พูดขึ้นว่า ถ้าอย่างนั้นข้าเจ้าจะเล่าต่อไป ข้าเจ้าลืมเสียแล้วเมื่อกี้เล่าไปถึงตอนไหน ตอนที่เธอหนีตามนายประเสริฐลงไปกรุงเทพอาตมาบอก เมื่อถึงกรุงเทพแทนที่นายประเสริฐจะพาข้าเจ้าไปพบมารดาบิดาที่บ้านของเขากลับพาข้าเจ้าไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งเขาบอกว่าเขายังไม่ได้เรียนให้บิดาทราบ ถ้าจู่ๆพาข้าเจ้าไปพบท่านเลยท่านอาจจะโกรธเคือง อาจจะไล่เราทั้งสองออกจากบ้านก็ได้เขาขอให้ข้าเจ้าพักอยู่โรงแรมชั่วคราวก่อน เมื่อเขาเจรจาตกลงกับบิดาเรียบร้อยแล้วเขาจะพาข้าเจ้าไปอยู่บ้านอย่างสมเกียรติ ข้าเจ้าเห็นใจเขาและพักอยู่โรงแรมตามคำแนะนำของเขา คืนวันแรกนั้นเองข้าเจ้าก็ตกเป็นภรรยาของประเสริฐ วันรุ่งขึ้นเขากลับมาในตอนบ่ายด้วยใบหน้าเศร้าหมองเขาบอกข้าเจ้าว่าเขาเจรจากับบิดาไม่สำเร็จบิดาโกรธเขามากถึงกับไม่ยอมให้เข้าบ้าน จนกว่าเขาจะนำข้าเจ้าส่งกลับเชียงใหม่ตามเดิมและเลิกเกี่ยวข้องอย่างเด็ดขาด ข้าเจ้ารู้สึกผิดหวังมาก ถึงกับเสียใจร้องไห้อยู่คนเดียวที่โรงแรม ในตอนเย็นประเสริฐกลับมาที่โรงแรมและบอกกับข้าเจ้าว่า เวลานี้เขาไม่มีเงินที่จะเสียค่าโรงแรมและซื้ออาหารกินอีกต่อไปแล้วถ้าข้าเจ้าไม่ช่วยเขา เราทั้งสองจะต้องอดตาย ในที่สุดข้าเจ้าก็ต้องถอดสร้อยคอแหวนสร้อยข้อมือและนาฬิกาให้เขานำไปขาย เย็นวันต่อมาประเสริฐกลับมาบอกข้าเจ้าว่า เงินที่ได้มาจากการขายสร้อยคอนั้นเขาทำหายเสียแล้ว เขาถูกนักเลงดีล้วงกระเป๋าบนรถเมล์เขาบอกว่าข้าเจ้าจะต้องช่วยเขาอีก มิฉะนั้นเราทั้งสองจะต้องอดตาย ข้าเจ้าบอกเขาว่าไม่มีทางใดจะช่วยอีกแล้ว เพราะของมีค่าในตัวก็ได้มอบให้เขาไปหมดแล้ว ประเสริฐนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็พูดออกมาอย่างที่ข้าเจ้าไม่คาดฝันว่าจะได้ยินได้ฟังจากปากของบุคคลที่ข้าเจ้าหลงรักหลงบูชาและอุตส่าห์ทิ้งพ่อแม่บ้านช่องหนีตามเข้ามาคือเขาบอกข้าเจ้าว่า ข้าเจ้าจะต้องยอมร่วมหลับนอนกับอาเสี่ยคนหนึ่งซึ่งจะให้เงินเขาก้อนใหญ่ ข้าเจ้าแทบเป็นลมเมื่อได้ยินเขาบอกเช่นนั้น เมื่อหายจากความงุนงงข้าเจ้าก็เกิดความโกรธและเกลียดประเสริฐอย่างรุนแรง ข้าเจ้าโผเข้าตบหน้าเขาและออกปากด่าทอเขาด้วยคำหยาบคายต่างๆนานา แต่แล้วก็หันเข้าปลอบใจตนเองด้วยน้ำตาตามเคย ประเสริฐนั่งเฉยไม่ได้โต้ตอบประการใด ข้าเจ้าบอกเขาว่าถ้าประเสริฐกล้าทำกับข้าเจ้าเช่นนั้นก็หมายความว่าเขาหมดความรักหมดความยกย่องนับถือข้าเจ้าเสียแล้ว หรือเขาอาจจะไม่เคยรักข้าเจ้าเลยเพียงแต่หลอกลวงข้าเจ้ามาเพื่อผลประโยชน์ของเขาเท่านั้น และบัดนี้เขาได้เผยโฉมหน้าอันแท้จริงออกมาแล้ว เมื่อความจริงประจักษ์ออกมาเช่นนี้ข้าเจ้าก็ขอตัดขาดจากเขาตั้งแต่บัดนั้น และจะหาทางเดินทางกลับบ้านเองทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เป็นอันสิ้นสุดกันที ประเสริฐซึ่งนั่งนิ่งมาตลอดเวลาได้พูดขึ้นอย่างจริงจังทันทีว่าข้าเจ้าจะต้องทำตามที่เขาสั่งตลอดไป ข้าเจ้าตกอยู่ในเงื้อมมือของเขาแล้วอย่างสิ้นเชิงไม่มีทางจะหนีไปไหนได้ คนในโรงแรมนั้นทั้งหมดเป็นคนของเขาเพราะฉะนั้นจึงไม่มีทางที่ข้าเจ้าจะหลบหนีได้ เขาผลุนพลันออกจากห้องไปพลางปิดประตูใส่กุญแจขังข้าเจ้าไว้ข้างใน ข้าเจ้านอนร้องไห้อยู่ในห้องแทบว่าจะขาดใจตายด้วยความตรอมตรมใจ รู้สึกคล้ายกับว่าตนเองถูกนำมากักขังไว้ในกระท่อมร้างแวดล้อมด้วยฝูงสุนัขป่ากระหายเลือด ในยามเช่นนั้นข้าเจ้าคิดถึงพ่อแม่คิดถึงบ้านและเสียอกเสียใจที่ตนหัวดื้อไม่เชื่อฟังท่าน จึงต้องน้ำตาเช็ดหัวเข่าข้าเจ้าฟุบศีรษะลงกับหมอนแล้วก็ร้องไห้รำพันถึงพ่อแม่แทบว่าน้ำตาจะเป็นสายเลือด ครู่ใหญ่ผ่านไปประเสริฐก็กลับเข้ามาพร้อมกับชายจีนอายุกลางคนรูปร่างอ้วนลงพุงหน้าตาน่าเกลียดคนหนึ่งเขาปล่อยชายจีนคนนั้นไว้กับข้าเจ้าแล้วก็ออกจากห้องไป ข้าเจ้าได้พยายามต่อสู้ป้องกันตัวสุดสามารถแต่ก็ไม่สามารถจะทานกำลังของชายจีนคนนั้นได้ ในที่สุดข้าเจ้าก็ตกเป็นของเขาอีกคนหนึ่งตั้งแต่วันนั้นมาข้าเจ้าก็ตกเป็นของชายแปลกหน้าที่ทยอยกันมาวันละหลายคน เป็นคนจีนบ้างไทยบ้างแขกบ้างข้าเจ้ารู้สึกตัวคล้ายกับว่าตายไปแล้วครึ่งหนึ่ง ใครจะมาใครจะไปข้าเจ้าไม่ได้เอาใจใส่ ชีวิตร่างกายของข้าเจ้าขณะนั้นเป็นเสมือนเก้าอี้ในสวนสาธารณะซึ่งใครจะนั่งพักก็ได้ บ่ายวันหนึ่งประเสริฐได้พาหญิงอายุกลางคนรูปร่างอ้วนเตี้ยผิวคล้ำเข้ามาในห้องแต่ไม่ได้พูดอะไรกัน หญิงคนนั้นจ้องดูข้าเจ้าอย่างพินิจพิเคราะห์แล้วก็ออกจากห้องไป พอหญิงคนนั้นออกไปไม่นานประเสริฐก็บอกกับข้าเจ้าว่าเราจะต้องย้ายที่อยู่จากโรงแรมไปอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง เพราะอยู่โรงแรมค่าใช้จ่ายสูงเกินไป เขาเก็บสิ่งของของข้าเจ้าเข้ากระเป๋าแล้วก็ถือเดินนำหน้าข้าเจ้าไป ขณะเดินลงจากโรงแรมมีชายหนุ่มหน้าเหี้ยมอีกสองคนเดินขนาบข้างข้าเจ้า เขาพาข้าเจ้าขึ้นรถแท็กซี่หน้าโรงแรมประเสริฐนั่งตอนหน้าคู่กับคนขับเขาให้ข้าเจ้านั่งตอนหลังขนาบข้างโดยชายหน้าเหี้ยมทั้งสอง เมื่อรถมาจอดรอไฟแดงอยู่ที่สี่แยกแห่งหนึ่งข้าเจ้าเห็นมีตำรวจสองสามคนยืนสังเกตการจราจรอยู่ริมถนนใกล้ๆกับรถแท็กซี่ซึ่งเราจอดคอยทันใดนั้นเองข้าเจ้าก็เกิดความคิดที่จะหนีเอาตัวรอดขึ้นโดยปัจจุบันทันด่วนพร้อมๆกับความคิดนั้นเองข้าเจ้าได้พุ่งตัวออกทางหน้าต่างรถซึ่งเปิดอยู่ พลางส่งเสียงร้องช่วยด้วยช่วยด้วยสุดเสียง ข้าเจ้าหารู้ไม่ว่ากระจกหน้าต่างรถยังปิดอยู่ ศีรษะของข้าเจ้าจึงกระแทกกระจกเต็มแรงทำให้กระจกแตกกระจาย แต่แรงปะทะก็ทำให้ข้าเจ้าถึงกับหมดสติไปครู่ใหญ่ เมื่อรู้สึกตัวขึ้นก็ได้พบว่าตัวเองอยู่ที่สถานีตำรวจแห่งหนึ่ง ข้าเจ้าได้รับบาดแผลจากกระจกหน้าต่างรถแตกบ้างแต่ไม่ร้ายแรงอะไร รักษาไม่กี่วันก็หายท่านเจ้าขาเมื่อข้าเจ้าสบายเป็นปกติแล้วตำรวจก็นำข้าเจ้าไปสอบสวนปากคำ จากการสอบสวนปากคำนี้เองข้าเจ้าก็ได้ทราบความจริงว่านายประเสริฐที่ข้าเจ้าหลงรักหลงบูชานั้นหาใช่บุตรนายพลนายพันที่ไหนไม่ที่แท้จริงก็คือจอมโจรหลอกลวงมนุษย์คนหนึ่งเท่านั้น อาชีพของเขาก็คือการไปเที่ยวหลอกลวงเอาหญิงสาวซื่อๆจากบ้านนอกมาบำเรออาเซียแล้วก็นำไปขายหัวหน้าซ่องโสเภณี เมื่อได้ทราบความจริงเช่นนี้ความโกรธเกลียดเขาซึ่งมีอยู่แล้วได้เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ข้าเจ้าคิดจะฆ่าเขาเสียด้วยอุบายต่างๆถ้าทำจริงก็อาจจะทำได้อย่างง่ายดายเพราะเขาและเพื่อนกำลังถูกขังอยู่ที่สถานีตำรวจแห่งเดียวกันนั่นเอง ข้าเจ้าอาจจะไปซื้อขนมมาเอายาพิษใส่เข้าไปแล้วก็นำไปให้เขากิน พูดปลอบโยนด้วยถ้อยคำหวานทำทีเป็นว่าข้าเจ้ายังรักเขาอยู่เท่านั้นเองเขาก็คงดับชีพสมกับความแค้นของข้าเจ้า แต่คิดไปคิดมาข้าเจ้าก็ตัดสินใจไม่ทำกรรมอันเป็นบาปหยาบช้านั้น เพราะคิดเสียว่าในชาติก่อนๆข้าเจ้าคงเคยทำความเจ็บช้ำน้ำใจให้เขา ในชาตินี้เขาจึงมาทำกับข้าเจ้าเช่นนี้ เป็นอันว่าข้าเจ้าได้ใช้หนี้เวรกรรมไปหมดสิ้นแล้วถ้าจะฆ่าเขาอีกก็จะเป็นการต่อสายเวรสายกรรมออกไปอีกเราทั้งสองจะต้องตามจองล้างจองผลาญกันต่อไปไม่รู้จักสิ้นสุด คิดได้ดังนี้ข้าเจ้าจึงเลิกล้มความคิดนั้นเสียปล่อยให้กฎหมายบ้านเมืองจัดการกับเขาต่อไป ต่อจากนั้นข้าเจ้าก็หวนคิดถึงตัวเองว่าจะทำอย่างไรต่อไป ทางตำรวจบอกว่าจะจัดการส่งตัวข้าเจ้ากลับบ้าน ใจหนึ่งข้าเจ้าเองก็อยากกลับบ้านเพราะคิดถึงพ่อแม่คิดถึงน้องและความสงบสุขทางบ้านเป็นกำลัง แต่อีกใจหนึ่งก็ไม่คิดอยากกลับ แต่อยากจะเตลิดเปิดเปิงไปอย่างไม่มีจุดหมายเพราะเห็นว่าตัวเองชั่วแล้ว ก็น่าจะเดินต่อไปตามทางของคนชั่วจนกว่าจะสิ้นลมปราณ ข้าเจ้าเป็นลูกเนรคุณไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่กลับไปเชื่อคนอื่น ซึ่งตนเองยังไม่รู้จักหัวนอนปลายตีน จนถูกเขาทำลายย่ำยีไม่มีอะไรเหลือ กลายเป็นดุจผ้าขี้ริ้วให้เขาเช็ดเท้าอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนท่ามกลางคนแปลกหน้า เมื่อคิดถึงตอนนี้ข้าเจ้าก็เกิดความเกลียดชังตัวเองอย่างรุนแรง แทบจะไม่อยากอยู่ในโลกไม่อยากกลับมาให้พ่อแม่พี่น้องเห็นหน้า ในที่สุดข้าเจ้าก็ตัดสินใจว่าจะไม่กลับและได้บอกความประสงค์ของตนแก่นายตำรวจ แต่นายตำรวจคนนั้นก็พยายามรบเร้าวิงวอนให้ข้าเจ้ากลับบ้านโดยอธิบายเหตุผลต่างๆท่านบอกว่าทุกคนมีโอกาสที่จะทำชั่วได้เพราะความจำเป็นบ้าง เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการบ้างอย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งในชีวิตแต่คนที่ทำความชั่วแล้วรู้ว่าตนทำชั่วกลับตัวเป็นคนดีเสียโลกย่อมสรรเสริญ บัณฑิตย่อมเห็นได้ให้อภัยแก่คนทำชั่วและกลับตนเป็นคนดี มีแต่คนพาลสันดานชั่วเท่านั้นที่ไม่รู้จักให้อภัยแก่คนเคยทำชั่วแต่กลับตัวได้ ท่านพูดต่อไปว่าไม่มีที่ใดจะให้ความสุขความอบอุ่นใจเท่ากับบ้านและไม่มีใครจะให้ความรักอันบริสุทธิ์ไม่เปลี่ยนแปลงแก่เรา นอกจากมารดาบิดาของเราเองท่านเจ้าขาเพราะนายตำรวจคนนั้นแท้ๆข้าเจ้าจึงตัดสินใจกลับบ้าน แต่เมื่อกลับถึงบ้านแล้วแทนที่จะสบายใจ ดังที่คิดไว้กลับได้รับความทุกข์ทรมานยิ่งขึ้น ข้าเจ้าได้รับความเห็นอกเห็นใจและความรักจากพ่อแม่ก็จริงแต่ชาวบ้านทุกคนกลับมองข้าเจ้าด้วยสายตาแสดงความดูถูกเหยียดหยามอย่างเห็นได้ชัด คนที่เคยรักใคร่สนิทสนมมาแต่ก่อนได้ตีตนออกห่างหมดคล้ายกับว่าข้าเจ้าจะเป็นตัวเสนียดจันไร ที่ไม่ควรเข้าใกล้ ข้าเจ้ารู้สึกคล้ายๆอยู่ท่ามกลางคนแปลกหน้าเช่นเดียวกับเมื่ออยู่เมืองกรุง ท่าทีของคนเหล่านี้ทำให้ข้าเจ้าเกิดเกลียดชังตัวเองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เห็นว่าตัวเองเป็นคนชั่วเป็นเสนียดจันไร นำความอัปยศอดสูมาสู่พ่อแม่สู่หมู่บ้าน เพราะฉะนั้นข้าเจ้าจึงอยากตายไปเสียให้รู้แล้วรู้รอดไป ดวงตาเอ๋ย อาตมาพูดขึ้นในเมื่อแน่ใจว่าดวงตาเล่าเรื่องของตนจบแล้ว เท่าที่ได้ฟังเรื่องของเธอมาตั้งแต่ต้นอาตมาเห็นว่าเรื่องราวของเธอคล้ายกับเรื่องของคนหลงทางคนหนึ่ง หลงเดินไปตามทางผิดจนถึงปลายทางแล้วแต่ไม่พบจุดหมาย จึงเดินย้อนกลับมาสู่ต้นทางใหม่แล้วก็เริ่มต้นเดินไปตามหนทางที่ถูกแต่พอจะก้าวออกเดินก็หยุดชะงัก แล้วก็จะหันกลับไปเดินตามทางผิดอีกทำไมอาตมาจึงพูดเช่นนั้น ก็เพราะว่าเธอได้หลงเดินตามทางผิดไปจนถึงกรุงเทพ และได้รับความทุกข์ทรมานทุกอย่างแล้วจนเธอคิดจะฆ่าตัวตายบ้างคิดจะเตลิดเปิดเปิงไปบ้าง แต่ในที่สุดเธอก็ไม่เดินตามทางผิดนั้นอีกต่อไป เธอได้ย้อนกลับมาเดินตามทางถูกจนบัดนี้ ได้กลับมาถึงบ้านถึงพ่อถึงแม่แล้ว แต่เธอกลับจะไปเดินทางผิดอีกเธอเห็นว่าเป็นการสมควรแล้วหรือ เมื่อดวงตาไม่ตอบนั่งก้มหน้านิ่งอยู่อาตมาจึงเทศต่อไป ดวงตาเอ๋ยเธออาจจะเห็นว่าตัวเองเป็นคนชั่วช้าเร็วทราม เป็นตัวเสนียดจันไรแต่อาตมาก็เห็นว่าเธอยังเป็นคนดีดีกว่าคนอีกหลายคนทีเดียวดีอย่างไรประการแรกเธอไม่ได้ทำความชั่วเพราะสันดานชั่ว แต่ทำเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการเพราะความหลงผิดเพราะความอ่อนต่อโลก ประการที่สองเมื่อเธอได้รับความเจ็บช้ำน้ำใจเพราะนายประเสริฐ เธออาจจะฆ่านายประเสริฐเสียก็ได้แต่เธอก็ไม่ฆ่าเขา มีคนเป็นอันมากที่ได้รับความเจ็บแค้นแล้วก็ฆ่าคนที่ทำให้ตนเจ็บแค้นนั้นเสีย ดังเป็นข่าวปรากฏอยู่ในหนังสือพิมพ์แทบทุกวันแต่เธอก็ไม่ทำนับว่าเธอเป็นคนดีทีเดียว ประการที่สามคนส่วนมากเมื่อประสบทุกข์แล้วถ้าไม่ฆ่าคนอื่นก็ฆ่าตนเอง บางคนก็ฆ่าทั้งผู้อื่นทั้งตนเองแต่เธอได้รับทุกข์แสนสาหัสแล้วเธอไม่ฆ่าผู้อื่นไม่ฆ่าตัวเอง ยังอยู่มาได้จนบัดนี้นับว่าเธอเป็นคนดีมากทีเดียว ประการที่สี่คนส่วนมากเมื่อลงได้ชั่วแล้วก็ชั่วตลอดไป ยากที่จะกลับตัวได้ มีหญิงสาวจากเมืองเหนือเป็นอันมากที่ถูกหลอกลวงไปเสียคนที่กรุงเทพและต่างจังหวัดส่วนมากก็ยอมเสียตัวไปจนตลอดชีวิต มีน้อยคนที่จะกลับบ้านตั้งตนเป็นคนดีแต่เธออุตส่าห์กลับตัวขึ้นมาหาพ่อแม่นับว่าหาได้ยาก ประการที่ห้าคนส่วนมากมักจะเห็นแก่ตัวส่วนเธอแม้ตัวเองตกอยู่ในทุกข์หนักก็ยังเห็นแก่คนอื่นเห็นแก่พ่อแม่เห็นแก่ชาวบ้าน เห็นอย่างไรเพราะเธอบอกว่าเป็นตัวนำความอัปยศอดสูมาสู่พ่อแม่และหมู่บ้าน จึงอยากจะตายไปเสีย นี่แสดงว่าเธอเห็นแก่ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวซึ่งหายากมากในสมัยนี้ เพราะเหตุนี้อาตมาจึงเห็นว่าเธอเป็นคนดีแท้ ที่ได้รับการพิสูจน์แล้วจากเหตุการณ์จริงในชีวิตจริง คนส่วนมากอาจจะคุยได้ว่าตนเป็นคนดี เมื่อเหตุการณ์จริงๆเกิดขึ้นก็เอาตัวไม่รอดนี้เธอสามารถเอาตัวรอดมาได้ทุกระยะ จึงจัดได้ว่าเป็นยอดคนคนหนึ่ง เธอควรจะภาคภูมิใจพ่อแม่ของเธอก็น่าจะภูมิใจเวลานี้เธอเอาชนะเหตุการณ์ได้แล้ว ถ้าเธอยังคิดจะฆ่าตัวตายก็หมายความว่าเธอยอมแพ้เหตุการณ์ เธอจะกลายเป็นคนชั่วที่ไม่มีใครเห็นอกเห็นใจ ศัตรูของเธอจะดีใจ มิตรของเธอจะเสียใจแต่ถ้าเธอยังมีชีวิตอยู่ศัตรูของเธอจะเสียใจเพราะพ่ายแพ้ต่อเธอมิตรของเธอจะดีใจพ่อแม่ของเธอจะโล่งใจ เธอจะเห็นแก่พ่อแม่และมิตรหรือจะเห็นแก่ศัตรู ดวงตายังคงนั่งก้มหน้านิ่งสะอื้นเบาๆในจังหวะห่างๆอาตมาทราบดีว่าเธอกำลังได้สติสัมปชัญญะกลับคืนมา